สำหรับการปลดล็อกแพ้ยานะคะไม่ได้ยากเลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลจากการศึกษาพบว่าคนที่มีประวัติแพ้ยาจริงเนี่ยพอทดสอบแล้วแพ้ยาแค่ 10% ที่เหลือ 90% ก็คือไม่ได้แพ้ยาจริงนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่สาเหตุเกิดจากอะไรพวกนี้อาจจะเวลามีไข้ไม่สบาย ได้รับยายั้งยาปฏิชีวนะยาแก้ปวด หลายชนิดเนี่ยพอกินเข้าไปอาจจะมีผลข้างเคียงของยา หรืออาจจะเป็นจากไม่สบายทำให้มีผื่นขึ้นหรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ ซึ่งเขาเรียกว่าผลข้างเคียง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแพ้ยาจริงนะคะ เราก็ต้องมาทดสอบนะคะ กรณีที่เรามีความจำเป็นต้องใช้ยาหรือเราอยากปลดล็อกแพ้ยาเราก็ต้องมาทดสอบค่ะ วิธีทดสอบแพ้ยานะคะก็คือ 1 ทดสอบทางผิวหนังนะคะ เราก็เอายาที่สงสัยว่าแพ้เนี่ยมาทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนัง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าทดสอบแล้วไม่ขึ้น เราก็ทำต่อด้วยการทดสอบเขาเรียกว่า challenge ซึ่งมี 2 วิธีนะคะ ก็คือโดยวิธีรับประทานถ้าเป็นยากิน หรือวิธียาฉีด ซึ่งวิธีนี้ต้องอยู่ทำภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านภูมิแพ้นะคะ ซึ่งหลังจาก test ไปเสร็จแล้วก็ challenge แล้วเนี่ย ถ้าคนไข้ไม่มีปฏิกิริยาอะไร แสดงว่าคนไข้ไม่ได้แพ้ยาจริงค่ะ ซึ่งข้อห้ามสำหรับการทดสอบแพ้ยานะคะ ก็คือคนไข้ที่มีอาการ สงสัยว่าแพ้ยาอย่างรุนแรง รุนแรงยังไงนะคะ ก็คือว่ามีอาการเกิดขึ้นภายในทันทีทันใดหลังจากได้รับยาชนิดกินหรือชนิดฉีด ซึ่งอาการเป็นอาการหลายระบบ อย่างเช่น ขึ้นผื่นหน้าบวมตาบวมแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก คลื่นไส้อาเจียนเป็นลมหมดสติ อย่างนี้เรียกว่าแพ้รุนแรง หรือมีอาการทั่วระบบเกิดขึ้นแบบ ผื่นเยอะมาก มีโรคตับโรคอะไรด้วย เราก็จะไม่ทดสอบ เราจะใช้วิธีเลี่ยงยาที่มันใกล้เคียงกัน เลือกยาอีกคนละกลุ่มค่ะ แต่สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ย ที่เราสงสัยมันคือไม่ได้แพ้จริง งั้นเราก็ไม่ควรจะแบบทนว่าเอ้ยมีประวัติแพ้ยาเราควรจะมาทดสอบดีกว่าจะได้ปลดล็อกแพ้ยาได้ค่ะ